รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับสุขภาพที่เข้าใจง่ายๆ ให้คุณผู้ชมห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT 2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โควิด ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ วันนี้จะมาเรียนรู้ประโยชน์ของตะไคร้ใบเตย มีวิธีการทำอย่างไร คุณหมอมีคำแนะนำมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ โรคหยุดหายใจขณะหลับ สาเหตุอาการของโรคคืออะไร วิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน รายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
รอบรู้สู้โควิด วันนี้จะมาแนะนำ เตรียมตัวเที่ยวช่วงเปิดท่องเที่ยวประเทศไทย การที่ประเทศไทยเราปิดบ้านปิดเมืองและให้พวกเราอยู่บ้านมายาวนาน ทุกคนสุขภาพจิตก็จะเสียไปเยอะนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ชอบที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปท่องเที่ยวพักผ่อน ผ่อนคลายความตึงเครียด แต่ถ้าเที่ยวแล้วเราไม่ระวัง การระบาดของโรคโควิดก็จะกลับมาใหม่ฉะนั้นการเตรียมตัวไปเที่ยว จึงจำเป็นอย่างยิ่งข้อที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งเราจะต้องมีความแข็งแรงเตรียมตัวตัวเองก็คือ ทำให้ตัวเองแข็งแรงโดยการฉีดวัคซีน2เข็ม ออกกำลังกายทุกวันพักผ่อนให้เต็มที่ อันที่2พื้นที่ที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ย จะมีประกาศว่ามีการระบาดโรคต่ำอำเภอหรือพื้นที่นั้นประชาชนจะต้องฉีดวัคซีนเกิน 70% ข้อที่3เวลาไปพักโรงแรมขอให้เลือกจองโรงแรมที่ได้มาตรฐาน ก็คือ เป็นโรงแรมที่เรียกว่า SHA เขาเรียกว่าชา plus เพราะว่าจะมีการตรวจมาตรฐานจากกรมอนามัยและกระทรวงการท่องเที่ยว และในโรงแรมเหล่านั้นเนี่ยผู้ที่ให้บริการจะฉีดวัคซีนเกิน 70% และได้รับการตรวจเป็นระยะ ก็เป็นการรับประกันว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดโรคในโรงแรมนั้น ข้อที่ 4 ขอให้ท่านเที่ยวเน้นการเที่ยวธรรมชาติ Open Air ไม่เข้าห้องติดแอร์นะการเที่ยวธรรมชาติก็คือการไปขึ้นเขา ไปเดินเขา ไปทะเล ไปว่ายน้ำไปอยู่ชายหาดลมพัดแรงๆ ข้อที่ 5 ต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนไปแออัดยัดเยียดมากๆ ข้อที่ 6 ก็คือการเดินทาง ถ้าเราสามารถเดินทางได้ด้วยยานพาหนะตัวเองนะจะดีที่สุด แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องไปรถสาธารณะไม่ว่าเป็นรถตู้รถไฟรถบัส หรือว่าเครื่องบินเนี่ย ก็ขอให้อย่าไปนั่งเกิน 2 ชั่วโมง แล้วขณะที่อยู่ในเครื่องบินหรือในยานพาหนะเหล่านั้นต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา ข้อที่ 7 ก็คือเรื่องอาหารการกินแล้วล่ะ กินอาหารที่มันง่ายๆแต่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ระหว่างกินอย่าดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ เพราะว่าเป็นความเสี่ยงที่จะ ป่วยด้วยโควิดรุนแรงทั้งสิ้น ข้อสุดท้าย อันนี้ขอเลยนะ ขอให้งดเรื่องสังสรรค์กันร้องเพลงคาราโอเกะเต้นรำหรือว่าเล่นไพ่กันเนี่ยงดหมดเลยนะ ห้ามเลยนะไม่ควรนะ ก็เป็นการเตรียมตัวว่าเราจะไปเที่ยวช่วงเปิดบ้านเปิดเมืองกัน ให้ร่างกายเราปลอดภัยปลอดโรค ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโรคโควิดกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
ขอแนะนำเชฟใหม่สไตล์ญี่ปุ่นที่ใครก็เป็นได้ น้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุคิวพีที่ผ่านการรับรองสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ อร่อยฟิน เหมือนเชฟทำเอง น้ำสลัดคิวพีสิ่งดีๆเพื่อคุณ
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีพืชผักสวนครัวหรือว่าสมุนไพรอยู่ที่บ้านอย่าลืมนะคะไปแอบดูซิว่าเอ๊ะมีตะไคร้และใบเตยอยู่ที่บ้านไหมเพราะว่าวันนี้คุณหมอพรเทพจะมาเผยเคล็ดลับรวมถึงสรรพคุณประโยชน์ของตะไคร้และใบเตยว่ามีประโยชน์อะไรบ้างที่สำคัญสุขภาพดีไปพร้อมๆกันอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะวันนี้อยู่กับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่คู่ครัวเรือนไทย
ปลูกทีเดียวนะตะไคร้เนี่ยกินไปตลอดชาติเลย
คุณหมอหอมมาก
ตะไคร้เนี่ยเราใบเตยด้วยนะปลูกทีนึงกินไม่หวาดไหว
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าตะไคร้เนี่ยเขาไม่ชอบ แช่น้ำเขากลัวน้ำขังตายแต่ใบเตยนี่ชอบน้ำเราก็ปลูกห่างๆกันนิดนึง
ค่ะ อืม
ทีนี้พอปลูกเสร็จแล้วตะไคร้เนี่ยนะมันเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์จริงๆนะเพราะว่าเขาช่วยแก้หวัด
ค่ะ
ลดน้ำมูกแล้วก็ขับเสมหะใบเตยก็เช่นกันนะสองตัวนี้มารวมกันแล้วเป็น2 เท่า3 เท่า5 เท่าของการ ป้องกันหวัดไอน้ำมูกไหลโดยเฉพาะช่วงโควิดนี่ช่วยได้มากเลยในการที่ทำให้ทางเดินหายใจเนี่ยโควิดเข้าไปแล้วเกาะไม่ติดมันจะไล่ออกมาหมดเลยนอกจากแก้หวัดเนี่ยหอมหอมมากเลยนะแก้หวัดไอน้ำมูกเราทุบก็หน่อยนึงแล้วหอมแล้วนะหอมแล้ว
อืม อันนี้คุณหมอทุบนิดๆแล้วนะ อา ค่ะ
คือนอกจากเขาจะช่วยทางเดินหายใจแล้วเขายังช่วยขับปัสสาวะ
อืม
ขับเหงื่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอขับปัสสาวะขับเหงื่อมันก็ลดเกลือ พอลดเกลือก็ลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด เพราะเกลือนี่จะทำให้โควิดร่าเริงนะในร่างกายเรานะเขานอกจากสองทางแล้วคือเรื่องขับปัสสาวะ
ค่ะ
ขับเหงื่อน้ำเมือกน้ำลายเนี่ยออกมาก็ขับมันหมดเลยนะ
อืม
แล้วเขายังช่วยต่อลำไส้
ค่ะ
ถ้าใครท้องเสีย หรือท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเอานี่กินเข้าไปนะต้มเนี่ยหายหมดเลยท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียปวดท้องเบื่ออาหารอาเจียนทางลำไส้เนี่ย
ขับลมด้วยอืม
ขับลม
ค่ะ
ทางเดินอาหารนี่สุดยอดเลยแล้วเราถึงจะเอาตะไคร้ในต้มยำนะไม่มีตะไคร้ไม่เป็นต้มยำต้มข่าไก่นะต้มข่าต้มยำเนี่ย
แซ่บมาก
แล้วว่าเอาไปยำอะไรได้ก็ต้องซอยตะไคร้หัวก็ตะไคร้ลงไปด้วยการยำมันถึงจะเป็นยำไทยๆ
ค่ะ อืม ค่ะก็เป็นสมุนไพรไทยอืม
กินแล้วก็สบายตัวนะ แล้วสำคัญคือดมแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะดมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
สบายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเป็นเหมือนอโรมาเลยคุณหมอเออ
อาโรมา เขาถึงเอามันไปสกัดแล้วมาทำเป็นอโรมาเวลาเราเดินเข้าไปในสปาทั้งหลายเขาจะเอาน้ำมันสกัดจากตะไคร้เนี่ยมาให้ระเหย
อืม ตะไคร้อืม
ดมแล้วรู้สึกสบายโล
ผ่อนคลาย่ใช่ค่ะ
งผ่อนคลายหายใจสะดวก คลายเครียด ใครนอนไม่หลับเอาตะไคร้วางบนหัวนอนสักสองหัวนะทุบหน่อยนะเดี๋ยวสักพักหลับปุ๋ยเลยนอนหลับสบายคลายเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ
หลับสนิท
นี่สรรพคุณของตะไคร้นะคะคุณหมอแล้วใบเตยล่ะคะคุณหมอ
ครับ ใบเตยนี่ก็เนื่องจากเขาเนี่ยตะไคร้นี่มันเป็นพวกตระกูลที่ทำให้ร้อน
อืม
ร่างกายร้อน
ค่ะ
มันก็เป็นยาร้อนส่วนใบเตยนี่เป็นยาเย็น มันถึงเป็นพระเอกกับนางเอกนะ
อ๋อ ต้องคู่กัน
พระเอกนางเอกมาคู่กันใบเตยเป็นยาเย็นใครที่กินอะไรแล้วร้อนมากโอ้โหแบบ
นี่
ร้อนในอ่ะปากผุอะไรเงี้ยนะของหวานเยอะๆไม่ไหว
ค่ะ
ใบเตยกินไปดับเย็นดับร้อน
ค่ะ
แก้หวัดดับร้อน แล้วก็ขับปัสสาวะขับเหงื่อพอบวกกันเท่านั้นเองโอ้โหมหัศจรรย์ของตะไคร้ใบเตยก็คือขับยูริกออกจากร่างกาย
อืม โอ้โฮ
คนที่เป็นเกาต์
ค่ะ
ดื่มทุกวันวันละแก้วไม่มีข้อเสียเลยมีแต่ประโยชน์
อืม
ลดความดันเพราะว่าขับปัสสาวะขับเหงื่อออกมาเนี่ย พอสองอันนี้บวกกันสองเรื่องนะ ขับแก้หวัดไอน้ำมูกเหมือนกันขับปัสสาวะลดยูริกลดความดันเหมือนกันแต่ว่าใบเตยเขาเป็นยาเย็น
อืม
มันสู้กับร้อนก็สู้กันทำให้ลดความร้อนรุ่มลงไปของตะไคร้
เป็นการสมดุล
สมดุลนะ
อืม
ใบเตยเนี่ยมันมีดูมันเขียวๆเนี่ยมันมีเบต้าแคโรทีนอยู่เยอะ
ค่ะคุณหมอ
เบต้าแคโรทีนคือตัว antioxidant
อืม
แล้วก็มีแอนโทไซยานินอยู่ในสีอย่างนี้นะมันมีแอนโทไซยานินเบต้าแคโรทีนอยู่สูงมาก
อืม
ก็จะทำให้เซลล์เราเนี่ยสร้างพลังให้ T เซลล์สู้กับโควิดสู้กับไวรัสทุกชนิดเลย
ค่ะ อืม
เบต้าแคโรทีนแอนโทไซยานินเป็น antioxidant ที่ทำให้ร่างกายเราสู้กับตัวไวรัสเพราะไวรัสไม่มีอะไรฆ่ามันได้นะนอกจากเซลล์ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
ที่จะกำจัดมัน
มหัศจรรย์มากเลยคุณหมออืม
มหัศจรรย์มากเลยนะก็ แล้วนอกจากนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยจะทำให้ หัวใจ เส้นเลือดไหลเวียนในหัวใจดีขึ้นด้วย
อ
ช่วยื
ม
โรคหัวใจ คนที่ใจสั่น แต่ว่าคนใจอ่อนช่วยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะ <laughs>
โรคใจอ่อนแต่ก่อนแต่ไรหัวใจกาแก่งเป็นไหมครับ
โอ๊ ยอันนี้คืออ่อนไหวนะคะคุณหมอ <laughs> ค่ะ
อ่อนไหวแล้วอ่อนไหวไหว โรคนี้ช่วยไม่ได้นะแต่คนที่ใจสั่นแล้วลิ้นหัวใจรั่วหรืออะไรเงี้ยถ้ากินไปแล้วมันจะ
อืม ค่ะ
เหมือนเป็นยาบำรุงหัวใจเย็นสบายนะเหมือนเราได้กินยาขมยาอะไรเนี่ยมันจะเย็นไปที่หัวใจเรา
สมุนไพรนี่แหละดีที่สุดเนาะคุณหมอ อืม ค่ะ อันนี้ก็คือสามารถดื่มได้ทานได้ทุกเพศทุกวัย
คือ เป็นสรรพคุณของสองอันนี้นะ
อืมค่ะและวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีพระเอกนางเอกอยู่แล้วแต่คุณผู้ชมอย่าพลาดในช่วงนี้เพราะคุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับที่เราจะได้น้ำสมุนไพรที่สุดยอดใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับน้ำตะไคร้ใบเตยนะฮะ
ทำยังไงคะ
ก็เราก็เลือกตะไคร้แก่ๆ
แก่ๆ
มาสักสองกิ่งสองต้นนะฮะ
อืม สองต้นพอ
สองต้นพอแล้วสำหรับน้ำที่ประมาณ1-2
ค่ะ
ลิตรนะสองอันพอแล้วแต่ถ้ามันเล็กไปก็3ไม่มีข้อเสียใส่มากใส่น้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะมันเป็นอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอาไปทุบ อาจจะทุบด้วย สากมีดอะไรก็ได้ทุบไปแตกอย่างนี้ครับเวลาต้ม มันจะได้ต้มได้
จะได้รีดออกมาเนาะอืมค่ะ
เรียเราสารออกมานะเนี่ย โอ้โหเนี่ยสดชื่นหอมเลยนะใบเตยก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเวลาต้มเนี่ย
หอมมากคุณหมอ
มันจะได้ออกมาเยอะแต่ว่าถ้าชิ้นเล็กไปเดี๋ยวมันจะเวลากินมันจะเข้ามาปนเราเยอะนะ
เป็นกากเนาะ
เป็นกากฮะ
อืม
ก็หั่นอย่าให้สั้นนัก
ค่ะ
ประมาณนี้ก็ได้หรือยาวกว่านี้หน่อยก็ได้นะเอาใบเตย2 เท่าถ้าอันนี้3 ใบ3 กิ่งใบเตยก็6 ใบ
ค่ะ
ถ้าอันนี้2ก็ใบเตย4 ใบแล้วแต่ใบเตยเล็กใบเตยใหญ่นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาไปต้มน้ำทีนี้เวลาต้มก็คือน้ำประมาณ1
ค่ะ
ลิตรครึ่งลิตรถึงลิตรถึง2 ลิตรแล้วแต่นะ แล้วเราใส่น้ำไปในหม้อ เอาตะไคร้ใส่ไป3กิ่ง2กิ่ง
ค่ะ
2-3ต้นเราก็ต้มให้เดือดเดือดเสร็จแล้วต้มต่ออีก5นาที 3-5 นาที
อืม
ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็เทออกมาแล้วก็เติมน้ำตาลตามชอบ
ค่ะ
แต่ผมจะไม่เติมอะไรเลยนะ
คือรสชาติเขาจะเป็นยังไงถ้าไม่เติมคะคุณหมอ
ก็กินแบบมันๆน่ะ
อ๋อ
รู้จักมันๆไหมเหมือนกับกิน กินอะไรที่มันเป็นถั่วมันๆน่ะ
ค่ะ
ถั่วมันๆถั่ว
ได้รสชาติของเขาเต็ม
มันถั่วอัลมอนด์ก็ดีถั่วลิสงก็ได้มันๆมันจะ
ๆค่ะ
ได้ความมัน
อืม
ของ ใบเตย
ค่ะ
แล้วก็จะได้ความหอมของตะไคร้
อืม
กินแล้วชื่นใจ
ค่ะ
แนะนำนะฮะว่าต้มทีหนึ่งเนี่ย ไม่ควรกินเกิน3วัน5วัน
อื
เพราะว่าแบคทีเรียที่อยู่ในนี้เนี่ยมันจะโตแล้วมันจะทำให้บูด
ม ค่ะ
พอบูดแล้วดมดูรู้เลยครับ
อืมจะมีกลิ่นออกมาเลย
แต่ให้ดีที่สุดเลยคือต้มวันกิน2วันอะไรเงี้ยนะกำลังดีแล้วล่ะ
อืม ค่ะแต่ถ้าอยากดื่มมันๆแบบที่คุณหมอบอกก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญสร้างอาชีพด้วยนะคะสุดท้ายนี้คุณหมออยากฝากอะไรถึงใครที่รักสุขภาพแล้วก็อยากนำเมนูนี้ไป
ครับ ใช่
ดื่มหรือว่ารักษาสุขภาพในครอบครัวบ้างคุณหมอแนะนำได้เลยค่ะ
ครับคืออันนี้เนี่ยในช่วงโควิดระบาดเนี่ยอยากให้ต้มกินเป็นน้ำประจำตู้เย็นในครัวเรือนเลยนะ
อา ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีพิษมีภัย แล้วมันช่วยขับปัสสาวะลดความดันสำหรับผู้สูงอายุ ป้องกันมะเร็งลำไส้แก้ท้องเฟ้อท้องอืดเบื่ออาหารท้องเสีย และที่สำคัญผู้สูงอายุสายตาจะดีเพราะว่ามีวิตามิน A อยู่เยอะ สำหรับใบเตยมันก็จะมีเบต้าแคโรทีนแอนโทไซยานินป้องกันโรคไม่ติดต่อเยอะแยะโรคเรื้อรัง
ค่ะ
เบาหวานความดันเส้นเลือดตีบตันนะแล้วก็ทำให้ T เซลล์แข็งแรงในการสู้กับ โควิดและเชื้อไวรัสซึ่งตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ก็กำลังมานะ
อืม
แล้วมันเป็นยาเย็นยาเย็นก็คือทำให้ร่างกายเราที่กินของเผ็ดของร้อนอะไรเข้าไปเยอะๆทำให้ร้อนมากๆเนี่ย
ค่ะ
กินของหวานเข้าไปมันจะได้ลดความเย็นของร่างกายและปรับสมดุล
ค่ะ
ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและสำคัญที่สุดคือคนที่มียูริกสูงที่เป็น
เกาต์ต่างๆอืม
คอเกาต์เนี่ย กินมันทุกวันเลยไม่มีข้อเสียเลย
ค่ะ
กินแล้วก็ขับปัสสาวะหน่อยก็จะทำให้ร่างกายเราปลอดจากหลายโรคมาก
อืม ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูดีๆ แล้วก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับใครที่อยู่บ้านหรือว่า work from home อยู่ตอนนี้ อยากมีเมนูแบบนี้ไว้ติดบ้านก็ลองไปสำรวจที่ครัวหรือว่าที่หลังบ้านดูนะคุณหมอถ้าปลูกตะไคร้หรือว่าใบเตยไว้หรือว่าถ้าไปซื้อจับจ่ายแวะไปตลาดก็อาจจะหยิบติดมือมาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มสมุนไพรแบบนี้นะคะวันนี้ถือว่าครบถ้วนขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง 7,000 มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่บิ๊กซีนะคะ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอ่ะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 25 เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
ขอขอบคุณบริษัทไซโจเดนกิที่ให้การสนับสนุนในรายการคนไกลโรค บริษัทไซโจเดนกิ ผู้นำเทคโนโลยีด้านอากาศเพื่อสุขภาพ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือโรคหยุดหายใจขณะหลับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยเรื่องนี้กันนะคะ มีนัดคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครไว้คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคนี้ก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดจากเวลาเรานอนหลับเนี่ย
ค่ะ
เราคงไม่ได้ไปบังคับกล้ามเนื้อเราเนาะ
ใช่
กล้ามเนื้อเราก็ได้ผ่อนคลายได้หย่อนใช่ไหมทุกอย่างมันเริ่มมันก็หย่อนลงสู่ที่ต่ำ ลิ้นไก่หรือตรงเนื้อเยื่อแถวแถวภายในลำคอต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีการหย่อนตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนที่ ช่องทางเดินหายใจมันแคบ ก็จะมาด้วยมีการเสียงดังใช่ไหมเสียงกรน
นอนกรน
ใช่ครับคือเวลานอนหลับไปสักพักเราจะไม่รู้ตัวนะว่าเรากรนนะ
ค่ะคุณหมอ
ต้องถามคนข้างๆ
ใช่
คนข้างๆจะบอกเธอเบาๆหน่อยแล้วก็บางทีก็จับพลิก จับเราพลิกตะแคง
สะกิดแล้วก็ตะแคงนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตะแคงเสร็จไอ้ตัว อวัยวะเราก็จะไม่ไปอุดทางเดินหายใจ นะครับแต่ถ้าเรานอนหงายทีไรเนี่ยมันก็จะไปอุดทางเดินหายใจเพราะว่าถ้ามันหย่อนหรือถ้ามันบวมหรือถ้ามันคนไหนที่น้ำหนักเกินเนี่ยนะคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าน้ำหนักเกินตรงนี้เนื้อเยื่อจะเยอะช่องมันก็เลยจะแคบลงนะครับบางคนก็เป็นจากจมูกก็ได้นะบางคนถ้าจมูกคดหรือมันมีพวก เนื้องอกอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยมัน มันตีบมันแคบลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุที่มากขึ้นน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับก็อาจจะมีส่งผลทำให้
ค่ะ คุณหมอ
มีการหยุดหายใจขณะนอนหลับได้บ้างจากการที่มันอุดกั้นเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่า มันไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ
นั่นน่ะสิคะคุณหมอมี่กำลังฟังอยู่เอ๊ะคนนอนกรนนี่มีโอกาสเป็นโรคนี้หรือเปล่ากำลังจะถามคุณหมอแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยฉันทำงานมาหนักฉันเหนื่อยฉันเพลียฉันเลยนอนกรน
ใช่ใช่ใช่
แต่พอฟังสาเหตุที่คุณหมอเล่ามาก็คือมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้ได้
ใช่ครับก็คงต้องให้คนใกล้ชิดสังเกตก่อน
อืม อืม
ว่าถ้ากรนมันดังมากๆจริงๆอ่ะดังข้ามห้องอย่างเงี้ยนะอันที่หนึ่งอันดับที่สองคือกรนแล้วมีการหยุด
ค่ะ <chuckles> อ๋อ
นึกออกไหมเวลากรนนะขออนุญาตทำส่งเสียงได้นะ
อาได้ค่ะคุณหมอเชิญค่ะ
<laughs> บางทีกรน
อ๋อ
แล้วหยุด
อ้อ
อ่ะแล้วก็สักพักหนึ่งก็ต่อ คือปกติเวลากรนเนี่ยมันก็น่าจะกรนไปเรื่อยๆนะแต่ไม่ใช่ว่ากรนแล้วมันทีหยุดหายใจ
อ๋อ ต่อเนื่องอืม อืม
ถ้ากรนแล้วหยุดหายใจนั่นแปลว่าออกซิเจนเราไม่ได้รับแล้ว
ค่ะ
นะครับมันมีการหยุดหายใจขณะนอนหลับไปด้วยงั้นออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆก็เริ่มน้อยลง
อืม ค่ะ
ถ้าไปเลี้ยงสมองน้อยลงตื่นมาจะเป็นไงครับ
โอ้คุณหมอ
มันดูเหมือนเราไม่ได้นอนพักอ่ะมันเหมือนเบลอตื่นมาแล้วปวดหัว
ใช่เหมือน อืม
ตื่นมาแล้วทำไมรู้สึกไม่สบายไม่สดชื่น
ค่ะ
คือคนเราได้พักเนี่ยตื่นมาควรจะสดชื่นถูกไหม
ถูกต้องค่ะคุณหมอ
แต่ถ้าตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้นอน
อืม
เหมือนเบลอมึนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ระยะยาวไม่ดีเพราะว่าอวัยวะต่างๆมันขาดออกซิเจนไป
ค่ะ โรคนี้เขาแบ่งเป็นประเภทไหมแล้วแต่ละประเภทเนี่ยอาการยังไงระดับความรุนแรงคือสมมุติว่าเริ่มเป็น
ครับ
ระดับกลางแล้วก็ระดับที่คุณหมอบอกว่ามองข้ามไม่ได้เลยห้ามเลยต้องไปรักษาเลยคุณหมอมีกี่ประเภทคะ
ครับ ต้องไปพบคุณหมอเฉพาะทางนะอันนี้คือคุณหมอทั่วไปอาจจะไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ 100% นะครับอาจจะแค่สงสัยว่าโอเคตื่นมาไม่สดชื่น
อืม ค่ะ อืม
คุณน้ำหนักเกินแล้วก็มีเสียงกรนตอนนอน
อืม สังเกตคนรอบข้าง
เนี่ย 3ข้อนี้ ก็ไปหาหมอแพทย์เฉพาะทางทางด้านหูคอจมูกบ้างทางด้านทางเดินหายใจบ้างนะครับ
ค่ะ
ให้ไปเข้าไปเรียกว่า sleep test ก็คือเป็น sleep lab ก็คือเป็นการนอนแล้วเขาก็จะมาจับดูออกซิเจนจับดูเรื่องของมีการหยุดหายใจตอนนอนเนี่ยกี่ครั้ง
อืม
ไปนอนคืนนึงอะครับ
อืม ไปนอนให้เขาดูเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ไปนอนหลับจริงๆเลยนะนอนหลับจริงๆเลยแล้วเขาก็จะมีเครื่องมาวัด
อา อืม
ติด
สังเกตเราอืม
มอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ1 คืนวันรุ่งขึ้นก็คุณหมอเขาก็จะอาจจะบอกผลนะว่า
ค่ะ
เอ๊ะตกลงมัน เป็นระดับน้อยปานกลางหรือมาก
อืม
ถ้าระดับน้อยอาจจะยังไม่ต้องพึ่งเครื่อง
ค่ะ
นะครับระดับปานกลางถึงระดับรุนแรงเนี่ยระดับมากเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องแล้วไม่งั้นร่างกายจะขาดออกซิเจน
ค่ะ
นะครับ
เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ช่วยให้เรา ไม่หยุดหายใจเหรอคะคุณหมอ
คือ เป็นเครื่องที่ผลักให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายตลอด
อื ม
โดยไม่จำเป็นต้องให้เราหายใจแล้วไงมันก็จะคลุมทั้งปากและจมูกใช่ไหมมันก็
ค่ะ อืม
ผลิตผลักออกซิเจนเข้าไป
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนาะที่เราขึ้นให้ดูนะคะ
ผลักออกซิเจนเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ทางเดินหายใจเนี่ยเปิดอยู่ตลอด
อืม ค่ะ
มาถึงก็คือไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า คือถึงแม้จะกรนยังไงก็ตามเนี่ยแต่มันมีออกซิเจนเข้าได้เพียงพอ
อืม ก็ยังมีออกซิเจน ส่วนอาการรุนแรงที่คุณหมอบอกว่ารุนแรงโดยที่บางที คุณผู้ชมหรือว่าคนป่วยเขาไม่รู้ตัวแล้วมีภาวะหยุดหายใจไปเลย
ครับ
ก็คือเสียชีวิตไหมคะคุณหมอหลักๆแล้วเคยไหมคะ
มันยังไม่ได้ทันทีนะใช่ครับเพราะว่าในร่างกายอ่ะสมองเราก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะให้เรา
อ๋อ อืมๆ
รีบตื่นขึ้นมา
อ๋อ
นะครับให้เรารีบตื่นขึ้นมาแต่ทีนี้การที่ทำแต่เป็นอย่างนี้บ่อยๆไม่ดี
ค่ะ อืม
นะสุขภาพร่างกายเราจะถดถอยหมดเลยนะครับอวัยวะต่างๆจะมีปัญหา
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มสังเกตแล้วว่าเอ้ยเราตื่นมาไม่สดชื่นรู้สึกทำไมอ่อนเพลียง่ายหลับกลางวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมคนอื่นเขากลางวันยังสดชื่นของเรา สายๆกลางวันจะเริ่มตาปรืออีกแล้วจะหลับอีกแล้วมันประสิทธิภาพการทำงานลดลง
อืม ค่ะ อืม
ยิ่งถ้าขับรถยนต์เป็นไงครับ
เออคุณหมอโอกาสหลับในสูงมาก
อันตรายนะ ใช่หลับในสูงมากเลย
ค่ะ
งั้นจริงๆมันกระเทือนทุกอย่างเลยนะครับผมว่า
อืม พูดอย่างงี้แล้วถ้าเราจะป้องกันที่จะไม่ให้เป็นโรคนี้คุณหมอมีวิธีการยังไงคะ
ดีที่สุดเลยเนี่ยคือลดน้ำหนัก
อันดับแรกเลย
ใช่ครับถ้าน้ำหนักเกินก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำหนักเกิน
ดัชนีมวลกายเกิน
นะครับ
ค่ะ
เราควรจะต้องลดน้ำหนักเป็นอันดับแรกเลยเพราะถ้าลดน้ำหนัก ช่องทางเดินหายใจก็จะกว้างขึ้น
ก็คือคนที่มีภาวะอ้วนเขาก็จะแตกต่างจากเราถูกต้องไหมคะคุณหมออืม
ใช่ครับ ใช่ครับ นะแล้วก็สองก็อาจจะนอนตะแคงสำหรับคนที่นอนกรนประจำตอนนี้ก็ต้องฝึกมานอนตะแคงแล้ว
ไปซื้อหมอนข้างนะคะคุณผู้ชมขา <laughs>
<laughs> ใช่กอดหมอนข้างนะ
ค่ะ
แล้วนอนตะแคงหาหมอนหาเตียงหาอุปกรณ์นอนที่มันเหมาะสมหน่อยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงพวก
อืม ค่ะ
แอลกอฮอล์นะครับบุหรี่พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับหมั่นออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็คือทำให้ร่างกายได้ออกซิเจนที่เพียงพอ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะทำให้ควบคุมน้ำหนักไปด้วยในตัวนะครับคือมันก็อยู่ในประมาณนี้นะถ้าสมมุติเราจะยังไม่อยากใช้เครื่องกลัวแบบ
อืม อืม ค่ะ
คือบางคนผมเห็นก็เอาเครื่องมาแล้วก็ตั้งทิ้งไว้พอเขาบอกอึดอัด
เออ
มารัดหน้าแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับแต่
เนาะยังไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าระดับยังไม่รุนแรงอย่างที่คุณหมอบอกก็ยังเปลี่ยนพฤติกรรมทัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะคนที่เป็นโรคนี้กับคนที่ แบบเสี่ยงกับโควิดถ้าสองอย่างมารวมกันนี่รุนแรงไหมคะคุณ
อือฮึ โอ้ต้องบอกว่าถือว่ารุนแรงนะครับเพราะว่าการหายใจในภาวะปกติก็ลำบากอยู่แล้วเนาะ
อืม ถูกต้อง
คือบางทีออกซิเจนจะเข้าก็ยากแล้วถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาอีก
อ๋อการทำงานของปอด
มันก็จะทำให้ปอดเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นนะทำให้นิดจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าดีที่สุดกลุ่มที่มีอาการของโรคนี้รวมถึงทางปอดด้วยก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบและก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชน
อืม ค่ะ
นะพยายามใช้ social distance นะครับถึงแม้ฉีดวัคซีนครบก็ยังต้องใส่หน้ากากและล้างมือบ่อยๆอยู่ดีนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราก็ไม่อยากให้ติดเลยอ่ะพูดถึงเพราะว่าถ้าคนมีโรคประจำตัวไม่อยากให้ติดเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ ค่ะสิ่งที่คุณหมอบอกถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะรู้ว่าสังเกตคนข้างๆคนในครอบครัวมีอาการแบบนี้ไหมรวมถึงวิธีการป้องกันที่คุณหมอบอกลองทำดูนะคะแต่ถ้าไม่แน่ใจให้ไปพบหมอเฉพาะทางดีกว่านะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มีคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
QP น้ำสลัดไม่ว่าจะเป็นสลัด ผัด หมัก ราด จิ้ม ผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ